สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่เกดอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูพี่เกดจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ไหนใครอยากเต้นบ้างคะ อยากเต้นกันเยอะเลย ถ้าอยากเต้นกันแล้ว ลุกขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นิ้วมือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว โบกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตา หนึ่งสองสามสี่และห้า หกเจ็ดแปดเก้าและสิบ นิ้วมือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว โบกมือพริ้วนับนิ้วสิงามตา หนึ่งสองสามสี่และห้า หกเจ็ดแปดเก้าและสิบ
จบลงแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆได้อะไรบ้างคะจากกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในครั้งนี้ เด็กๆได้นับเลขหนึ่งถึงเลขสิบใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนได้เต้นได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ สนุกกันไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ คุณครูพี่เกดจะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูพี่เกดขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันในครั้งหน้านะคะ